สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเคส คือคนใช้แท็บเล็ตรุ่นนี้มันก็น้อยอะเนาะ และรีวิวเคสก็เลยไม่มีใครทำเลย ไหนๆผมก็สั่งซื้อมาแล้ว ก็เลยจะมารีวิวให้ดูเลยแล้วกัน ก่อนอื่นก็จะพูดถึงเคสที่เขาแถมมาให้ผมก่อนนะครับ ก็ร้านที่ผมซื้อเครื่องมา เขาใช้เคสแบบนี้มาเป็นเคส ที พี ยู อ่ะ มันก็ใช้ได้แหละ แต่มัน ผมพูดจริงๆว่ามันดูกองแกงอะ ก็ของแถมอะเนาะ ไอ้เคสแบบเนี้ยผมลองเช็คในเว็บ Aliexpress ละ มันก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งเวลาผมใช้อะ แล้ว พูดตรงๆ อันนี้ไม่ได้กระแดนะ คือสัมผัสของมันไม่ค่อยดีอะครับ มันเหมือนของราคาถูก ซึ่งก็ถูกจริงๆแหละ ผมก็เลยสั่งเคส Official ไปนะครับ เป็นเคสของแท้ที่ตรงรุ่นเลย Lenovo ขายเอง ก็เป็นแบบนี้ ก็จะมีชื่อว่า Folio Case นะครับ ราคาก็เอาเรื่องอยู่ อันนี้ผมสั่งตรงจาก Lenovo Official Shop ใน Aliexpress นะครับ อยู่ที่ประมาณ อ่า หกร้อย บาท ก็น่าจะแท้แหละ แล้วก็มีวอยมาด้วยนะ สำหรับใน Shopee และ Lazada ก็มีขายนะครับ ผมมีใส่ลิงก์ไว้ให้เราด้วย สำหรับราคาในบ้านเราจะอยู่ที่ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ผมเห็นบางร้านขาย ห้าร้อย บาท ก็ไม่รู้ของแท้หรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีเคสแบบนี้ทำเลียนแบบขายแค่ ร้อยสองร้อย เอง คือถ้าซื้อของปลอมในราคา ร้อยสองร้อย ผมเฉยๆนะ แต่ถ้าเสียเงินซื้อของปลอมในราคา ห้าร้อย บาท มันก็น่าเจ็บใจอะเนาะ เพราะว่ามันต่างจากของแท้นิดเดียวเอง ก็เดี๋ยวมาลองแกะให้ดูนะครับ ของแท้เนี่ยจะมีสีให้เลือกนะครับ สีขาวกับสีดำ ซึ่งตัวแท็บเล็ตของผมเป็นสีขาว ผมก็เลยจะสั่งเคสสีขาวมานะครับ จะได้เข้ากัน ยังไม่เคยแกะเลยนะ เนี่ย อันเนี้ยจะมีสติกเกอร์อยู่ น่าจะแท้มั้ง ไม่รู้อะ เดาว่าแท้แล้วกัน ก็กล่องดูดีเหมือนกันนะ หน้าตาเคสนะครับ ตัว Folio เป็นแม่เหล็ก ถอดได้ มาดูเคสก่อนดีกว่า อันนี้ไม่ใช่ ที พี ยู นะครับ เป็นพลาสติกแข็งๆเลย แล้วก็เขาจะทำเป็นรูเพื่อระบายความร้อน ตรงโลโก้นี่เงาด้วยนะ สะท้อนแสงก็ดูสวยดี เดี๋ยวลองประกบกับตัวแท็บเล็ตดูนะครับ นี่ใส่แล้ว สวยนะ งานดีอยู่ โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเคส ที พี ยู ด้วยแหละ มันดูแบบย้วยๆอ่ะ แต่ใช้ไปแป๊บหนึ่งมันก็หลวมด้วย ผมจะชอบแบบ hard case มากกว่า เดี๋ยวลองดูตัว Folio นะครับ ที่เป็นฝาปิด ก็มันจะเป็นแม่เหล็กอะแหละ ก็ดีไซน์พื้นๆเนาะ สังเกตตัวเคสนะครับ มันจะมีสี่เหลี่ยมเล็กกับสี่เหลี่ยมใหญ่อยู่ ก็ตรงตามกับอันนี้เลย เราเอาด้านใหญ่ไว้แปะตรงนี้ แล้วก็ด้านเล็กปิดปึ๊บ พอดี เคสไม่หนักมากนะครับ ไม่ได้เพิ่มน้ำหนักให้ตัวเครื่องเยอะ เปิดใช้งานปึ๊บ เหมือนตอนเปิดใช้งานมันจะ activate หน้าจอให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมลองปิดจอก่อน เนี่ย จริงด้วย หรือเป็นเซ็นเซอร์ว่ะ อืม เป็น activate case นะครับ เปิดปุ๊บ จะเปิดหน้าจอให้ทันที วัสดุดีนะครับ โดยรวมผมก็โอเคนะครับ ราคาอาจจะสูงหน่อย ก็เกือบพันอะแต่ว่าตัวแท็บเล็ตมันก็หมื่นกว่าเนาะ เราลงทุนกับเคสเกือบเกือบพันมันก็ ก็ได้อยู่ สวยดีด้วย ใครที่ซื้อแท็บเล็ตตัวนี้มาใช้งานอยู่และลังเลกับเคสแท้นะครับ ผมว่าคุ้มนะ โอเคเลย สัมผัสดี สวยด้วย คลิปนี้ก็ไปละ สวัสดีครับ